สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่อง TNK28 Channel นะครับ ครับวันนี้ก็อยู่ในเกม Last Island of Survivor นะครับ ครับตอนนี้ผมก็มาที่เรือนะครับ มาลุ้นกันนะครับว่าจะได้อะไร โอ้ปืนได้ไดด้วยนะครับ โอเคได้การ์ดม่วงด้วย ครับก็คือตอนนี้บ้านเราก็ยังขาดผงขาวนะครับ ก็คือพวกไดพวก C4 นะผมก็เรียนมาแล้ว โอเคเดี๋ยวเอายัดเซฟไปเลยแล้วก็เดี๋ยวกะว่าจะเอาไดโนไมต์เนี่ยไปย่อยนะครับ เพื่อที่จะเอาผงขาวมาเรียนนะครับ ก็คือตอนนี้มันเป็นเวลาช่วงเช้านะครับ บอกเลยว่าช่วงเช้าพวก airdrop พวก เรือเนี่ยผมค่อนข้างจะมีเวลามาฟาร์มนะครับ เพราะว่ามันไม่ค่อยมีคนนะครับ ก็ถือว่าเป็นโชคดีของเรานะครับ เพราะว่าตอนเช้าๆเนี่ย มันไม่ค่อยมีใครมาฟาร์มนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ผมก็ขนของมาที่บ้านหมดแล้วนะครับ ก็คือเดี๋ยวจะเอาไดโนไมต์ไปย่อยนะครับ เพื่อที่จะได้ผงขาวแล้วก็เอาผงขาวมาเรียนนะครับ ครับแล้วผมก็กะว่าจะเอาพวกท่อพวกอะไรไปย่อยนะครับ เพื่อที่จะเอาเหล็กไฮมานะครับ ตอนนี้ที่บ้านเราก็ขาดเหล็กไฮอยู่นะ ก็คือกะว่าจะคราฟปืนนะครับ แต่ก็กลัวว่าจะไม่มีเหล็กไฮเพียงพอนะครับ โอเค เดี๋ยวเอาพวกท่อพวกใบมีดพวกอะไรไปย่อยนะครับ เพื่อที่จะได้อะไหล่แล้วก็ได้เหล็กไฮเอาไว้คราฟปืนด้วย มาผมก็วิ่งมาเครื่องย่อยแถวๆใกล้ๆบ้านนะครับ แถวนี้ก็ค่อนข้างเงียบนะครับ เพราะว่ามันยังเป็นช่วงเช้าๆอยู่ เดี๋ยวผมกะว่าจะย่อยของแล้วก็เอาพวงข่าวไปเรียนแล้วก็เดี๋ยวจะไปฟาร์มห้องม่วงหน่อยนะครับ ตรงนี้ก็มีค่ายโจรน่าจะเป็นการ์ดม่วงอยู่นะฮะ ไม่แน่ใจว่ามีคนมาฟาร์มไปหรือยังนะ โอเคได้พงข่าวแล้ว เดี๋ยวพงข่าวใส่เซฟไว้นะครับ โอเค เดี๋ยวย่อยขยะให้หมดก่อน อันนี้ย่อยท่อด้วยนะครับ ก็คือจะได้เหล็กไฮด้วย มาเดี๋ยวผมก็จะเรียนพรมขาวเลยนะครับ ก็คือพอผมเรียนพรมขาวปุ๊บผมก็สามารถ craft พวก C4 หรือไม่ก็ไดได้แล้วนะครับ เพราะว่าผมเรียนพวกไดแล้วก็ C4 เรียบร้อยแล้ว โอเค ใช้อะไร500นะฮะ โอเคครับ ตอนนี้ผมก็กำลังจะวิ่งไปเปิดการ์ดม่วงนะครับ ไม่รู้ว่ามีของหรือเปล่านะ ตรงนี้น่าจะเรียกว่าค่ายโจรนะครับ เหมือนว่ามันมีพวกบอทอะไรเพียบเลยนะฮะ เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่ามีของหรือเปล่า โอเค มีกล่องอยู่นะ โอเคมีกล่องดาวอยู่นะครับโอเคไป คือตรงนี้ก็จะต้องใส่ฟิวอีกฝั่งหนึ่งเลยนะค่อนข้างไกลเลยอะแล้วแถวนี้บอทค่อนข้างเยอะเลยนะครับมีทั้งบอทปืนกลปืนลูกซองหรือไม่ก็บอทพวก RPG เลยนะ เดี๋ยวผมจะลองล่อนข้ามเลยดีกว่า <laughs> ล่อนไปเลยนะครับขี้เกียจวิ่งนะฮะ ดูดิบอทยิงแล้ว แถวนี้คือแบบมีบอทค่อนข้างเยอะเลยนะครับ อุ้ย แรงอยู่นะเนี่ยโอ้โหจะตาย โอเค เดี๋ยวปั๊มยาก่อนนะครับ <laughs> หาเรื่องเลยเกือบไม่รอดนะครับ โอเคเอาหน้ากากมาด้วย ครับบอกเลยว่า บอทนี่ยิง RPG รัวๆเลยนะผมก็ไม่ได้เอาปืนกลมานะครับไม่ได้ฆ่าบอทก่อนนะครับเอาปืนลูกซองมา <laughs> โอ้โหดูมันยิง จะรอดไหมเนี่ย คิดที่ถูกหรือคิดผิดเนี่ย <laughs> คือผมไม่ได้หยิบปืนกลมานะครับหยิบปืนลูกซองมานะครับมันเลยฆ่าบอทไม่ได้นะ ไปลองดูนะครับ <laughs> จะรอดไหมเนี่ย นี่ต้องไปแบบไวๆเลยนะครับไม่งั้นนี่อาจจะร่วงได้เลย ไป โอเคเข้าไม่ได้แล้วนะครับ รอดแล้วรอดแล้ว เหลือผ้าอ้อมนะ โอ้กางเกงเหล็กนะครับมากล้องรอดูกล่องดาวดีกว่า โอ้ได้เตาใหญ่ด้วย โอ้ได้ป้อม AK ด้วย โอ้เตาใหญ่2อันเลยนะฮะ กล่องดาว QB โอ้แม่บ้องแล้วก็ C4 แล้วก็เสื้อเหล็กนะครับเสื้อเหล็กหายเลย ป้อมปืนเอาป้อมปืนไว้เซฟดีกว่า โอเคไป <laughs> จะออกยังไงเนี่ย มา ไปแล้วไปแล้ว <laughs> โอเค รอดแล้วนะครับกลับบ้าน โอเคครับได้ของมาพอสมควรเลยค่อนข้างดีเลยนะครับ ได้แม่บ้องได้ปืน AK แล้วก็ได้ เตาใหญ่ด้วยนะครับ โอเคครับตอนนี้ผมก็มาอีกรอบแล้วนะครับบอกเลยว่าติดใจนะครับรอบแรกคือแบบได้ของดีมากเลยนะครับอันนี้ผมก็ฆ่าบอทปืนไอ้ปืน RPG แล้วนะครับไม่ไหวนะครับรอบที่แล้วนี่คือเสี่ยงอันตรายเหลือเกิน โอ้ AK เลยนะครับ โอเคตอนนี้ได้ปืน AK มาแล้ว ตอนนี้อะไรก็ได้แล้วตอนนี้ โอเค โอ้ได้เตาใหญ่แล้วนะครับ โอเคครับได้ปืนกับลูกบ้องนะก็ถือว่าโอเคละ คือติดใจนะครับเมื่อกี้มาแล้วได้ของดีนะครับอันนี้ก็เลยกะว่ามาฟาร์มต่อนะตอนนี้บัตรม่วงผมก็พังแล้ว บอกเลยว่าบัตรม่วงใบนี้ก็ค่อนข้างคุ้มนะครับได้ของเข้าบ้านเพียบเลยนะฮะ โอเคครับ ตอนนี้ก็มี AirDrop ลงนะครับ อันนี้ AirDrop ก็ลงที่ฝั่งของค่ายทหารนะครับ ผมก็ไม่แน่ใจว่าเขาเรียกว่าอะไรนะครับ โอเค เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับ ว่าจะมีของอะไรบ้างหรือเปล่านะฮะ อันนี้ผมก็มากะว่าจะมาวิ่งฟาร์มนะครับ ก็คือมาดูนะครับ ไม่รู้ว่าจะมีคนหรือเปล่านะ อันนี้ก็เอาแต่ของติด เอาปืนกลติดมาด้วยนะครับ น่าจะไม่มีคนนะครับ เพราะว่าเหมือนแบบมันเงียบๆมากเลยนะฮะ ฝั่งนี้ก็ค่อนข้างจะไกลอยู่นะครับ ไม่รู้ว่าแถวนี้เขามีใครมาสร้างแคมป์สร้างบ้านอยู่แถวนี้บ้างหรือเปล่านะครับ โอเค น่าจะไม่มีคนนะครับ จากที่เช็คชื่อ แถวนี้ก็ค่อนข้างจะเงียบเลยนะฮะ ตรงนี้ก็มีห้องการ์ดเขียวแล้วก็การ์ดม่วงนะครับ ผมก็ไม่ได้เอาพวกการ์ดมานะ กะว่าจะมาเอา airdrop เฉยๆนะครับ อ๋อ เพิ่งมาด้วยนะครับ โอเค น่าจะยังไม่มีใครมานะครับ airdrop เพิ่งลงมา เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับว่า airdrop ที่นี่จะได้ของดีบ้างหรือเปล่านะฮะ ดูแล้วก็ไม่น่าจะมีคนนะ น่าจะเงียบๆอยู่นะครับ โอเค เดี๋ยวผมก็นั่งแถวๆนี้แล้วกันนะครับ น่าจะไม่มีคนนะฮะ โอเคครับ มาลุ้นกันนะครับ แถวนี้ก็ <laughs> ไม่มีใครมาเลยนะครับ ช่วงเช้าๆก็คือคนเล่นค่อนข้างจะน้อยนะฮะ เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับว่า airdrop นี้จะได้ drop อะไรนะครับ มา โอ้ drop ปืน drop ลูกบ้อง drop ผงขาวนะครับ โอเค ก็ค่อนข้างดีเลยนะครับ ก็ยังดีนะครับ ไปกลับดีกว่านะฮะ เดี๋ยวเอาพวกไดแล้วก็ ผงขาวยัด safe ไว้แล้วกัน โอเค ไปกลับบ้านดีกว่า ครับ ตอนนี้ผมก็เอาน้ำมันมากันที่ safe zone นะครับ โอเค น้ำมันดิบที่บ้านเราก็ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ เดี๋ยวผมก็กะว่าจะเอามากันสัก 800 หรือไม่ก็เอาเท่าที่ไหวนะครับ ตอนนี้ก็เอาหน้ากากมาแค่อันเดียวนะ ไม่แน่ใจว่าจะกันได้สักเท่าไหร่นะครับ ก็คืออยากจะกันให้มันหมดๆไปนะครับ เพราะว่าเราที่บ้านเราก็ยังไม่มีเครื่องกันนะ อันนี้ผมก็พยายามไปฟาร์มห้องฟาร์มเรือฟาร์มทุกอย่างครับ เครื่องกันก็ยังไม่มาเลยนะครับ จริงๆอยากได้เครื่องกันมากเลยนะครับ จะได้ไม่ต้องมาเสี่ยงอยู่ที่ safe zone นะครับ ไม่รู้ว่าจะมีใครมาป่วนบ้างหรือเปล่านะ ครับ ตอนนี้ผมก็กันน้ำมันจนหน้ากากแตกแล้วนะครับ ตอนนี้ก็มาแอบอยู่ตรงนี้นะฮะ ไปเดี๋ยวไปดูกันนะครับ คือก็กลัวคนมาป่วนนะครับ แล้วหน้ากากแตกด้วยเราก็เลยไม่อยู่ตรงหน้าตู้นะ โอเค ตอนนี้เหลือ600แล้ว เดี๋ยวใส่เพิ่มอีกสักหน่อยนะครับ ก็อยากจะกันให้ได้มากที่สุดนะครับ โอเค ใส่ไว้ทีละหน่อยนะครับ เพราะว่าเผื่อว่ามีคนมานะครับ แล้วเราไม่ได้อยู่ตรงนี้ด้วย เดี๋ยวเขาจะขโมยไปนะฮะ โอเค เดี๋ยวแอบแอบแถวๆนี้แล้วกันนะครับ นี่ที่ประจำนะฮะ หน้ากากแตก โอเคครับ ตอนนี้ก็มีน้องท่านหนึ่งมานะครับ ก็คือว่าน้องเขาชื่อเฟิร์สนะครับ ชื่อเฟิร์สอีกแล้วนะ ก็คือว่าน้องเขาบอกว่าเขาอะมาหานะครับ เหมือนว่าเขาลงเซิร์ฟนี้มาอยู่แล้วล่ะ แต่เขาอะมาหาผมที่บ้านแล้วไม่เจอนะ แล้วเขาก็เลยบอกว่าเขาอะจะมาซื้อผงขาวเลยไงนี่แหละ แล้วพอดีว่าผมไปเจอเขาอยู่ยืนอยู่ใกล้ๆเครื่องกลั่นน้ำมันนะครับ ผมก็ไม่ได้อะไรนะครับ ผมก็เลยมานะครับ แล้วกลายเป็นว่าเขาพิมพ์มานะครับ ประมาณว่าเขารู้จักผมเฉยเลย โอ้โคตรไอ้นี่เลยนะครับ คือเขามาตามหาผมอะเขา หาผมไม่เจอนะ เขาเลยมาที่ safe zone นะครับกะว่าจะมาซื้อผงขาวแบบโคตรบังเอิญเลยนะครับ โอเค ดูมานอนอยู่ข้างๆด้วย ตอนแรกก็คิดกะว่าจะมีคนมาป่วนไอ้นี่น้ำมันหรือเปล่า ครับ แล้วคุยไปคุยมาเหมือนว่าน้องเขาจะไปฟาร์มกำมะถันมาให้นะครับ โอ้โหน้องค่อนข้างจะใจดีเลยนะครับ คือถ้าน้องฟาร์มมาให้ก็โอเคนะครับ เพราะว่าผมก็ไม่ค่อยมีเวลาฟาร์มนะ ส่วนมากมีเวลาเล่นก็สักแป๊บหนึ่งนะครับ ก็คือส่วนมากก็จะไปบอดฟาร์ม ส่วนมากก็จะโดนยิงนะครับ โอเค เดี๋ยวน้องบอกว่าน้องจะไปฟาร์มกำมะถันมาให้นะครับ เดี๋ยวรอดูกันซิว่าน้องจะฟาร์มมาให้ผมเท่าไหร่นะครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็มี airdrop ลงที่ค่ายโจรนะ เดี๋ยวไปดูซิว่ามีคนมาหรือเปล่านะครับ โอเค อันนี้ผมก็เอาปืนออกมาเล่นเลยนะครับ โอเค รออีก10 นาทีเลยนะครับ ไม่รู้ว่าจะมีคนมาหรือเปล่านะฮะ เดี๋ยวมาแอบตรงนี้แล้วกันนะครับ ไม่รู้ว่าจะไปอยู่ตรงไหนอะมันค่อนข้างจะโล่งเยอะเลยนะครับ โอเคครับ เมื่อกี้ผมก็โดนฆ่านะครับ ไม่รู้ว่ามาจากไหนนะครับ แต่เหมือนว่าน่าจะขี่ม้ามานะครับ ตอนนี้คือแบบโอ้โห ม้าแบบยังบั๊กอยู่เลยนะครับ เซิร์ฟก็ไม่ยอมแก้ปัญหานี้นะครับ โอ้โห เล่นยากมากเลยนะฮะ แล้วประเด็นคือเราไม่มีม้าด้วยนะ <laughs> โอ้โห เรียบร้อย เฮ้ย ตายอีกแล้ว มาเนี่ยผมว่าไอคนนี้น่าจะอยู่บนม้าแน่เลยแล้วดูดิเรามองไม่เห็นด้วยนะ นี่ดูยิงดูยิง เรามองไม่เห็นด้วยนะครับ ประเด็นดูดิเรียบร้อย อย่างเกียร์เลยนะครับ จบแล้ว โอเคครับตอนนี้ผมก็มาจับม้าบ้างแล้วนะครับบอกเลยว่าเมื่อกี้นี้โดนเล่นงานซะแล้วนะครับอันนี้ผมก็ลองมาจับม้าดูนะครับ มาเดี๋ยวไม่รู้เหมือนกันนะว่าจะมีอาหารหรือเปล่าเดี๋ยวรอให้น้องปูเป้เขาน้องเขาบอกว่าเขาคับอาหารอยู่นะเดี๋ยวไปขออาหารจากน้องปูเป้แล้วกันนะครับบอกเลยว่าตอนนี้นี่ของมันต้องมีแล้วนะครับ ครับแล้วอันนี้น้องเฟิร์สเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะฟาร์มกำมะถันให้ 10,000 นะครับ ผมก็บอกพอนะขอบคุณมากครับเดี๋ยวผมก็อาจจะให้เขาฟาร์มได้เท่าไหร่ก็เอาเท่านั้นนะครับเดี๋ยวผมก็กะว่าจะนอนแล้ว เดี๋ยวให้น้องเขาไม่ต้องฟาร์มได้ถึง 10,000 ก็ไม่เป็นไรนะครับก็คือแค่เขามีน้ำใจช่วยก็ดีมากแล้วนะครับ ก็คือน้องเขาจะได้เอาเวลาไปทำอย่างอื่นนะเพราะว่าน้องเขาก็ลงเซิร์ฟด้วยให้เขาไปฟาร์มเอาของเข้าบ้านตัวเองดีกว่านะฮะ โอเคครับตอนนี้ก็รอน้องเขาเอากำมะถันมาส่งนะครับผมก็บอกว่าเอาเท่าที่ได้ตอนนี้นะครับเพราะเดี๋ยวผมก็กะว่าจะนอนแล้วน้องบอกว่าได้อยู่ประมาณ 6,000 กว่านะ โอเคน้องก็กำลังเอามาส่งนะครับไม่รู้ว่ามาจากทางไหนนะครับแล้วน้องก็ไม่ยอมเข้าตี้ด้วยนะเขากลัวว่าผมจะไป raid บ้านเขานะครับ <laughs> คือไม่ยอมเข้าตี้เนี่ยมาแล้วมาแล้ว เอ้า มาเร็วเคมเร็วนะครับโอ้โห ดูดีเอากำมาส่งนะฮะ โอเค ขอบคุณมากเลยนะครับน้องเฟิร์ส โหชื่อนี้นี่หลายคนแล้วน้องเฟิร์สเนี่ย <laughs> โอเค คือเขาไม่ยอมเข้าตี้นะครับเขาก็กลัวว่าผมจะไป raid บ้านเขานะโอ้จริงๆแล้วยิ่งทำแบบนี้ผมยิ่งโอ้ยิ่งใจดีเลยนะไม่ยอมไปผมก็คงไม่กล้าไป raid แล้วครับเพื่อนบ้านที่แสนดี โอเค ขอบคุณมากครับ อันนี้น้องโปเป้ก็พยายามหาวิธีขี่ม้าอยู่นะเหมือนว่าอาหารมันตันที่49นะครับผมก็งงอยู่เหมือนกันไม่รู้ว่าจะต้องให้อาหารยังไงนะครับเดี๋ยวต้องไปศึกษาอีกทีนึงนะครับ คือรอบที่แล้วอ่ะน้องเคเขาให้ผมให้อาหารปุ๊บมันก็ขี่ได้เลยนะผมก็งงอยู่เหมือนกันว่าทำไมไม่ได้นะฮะ โอเคครับ part นี้ก็ไม่น่าจะมีแล้วเดี๋ยวผมก็กะว่าจะเอากำมะถันไปเผาแล้วก็อาจจะนอนนะครับครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับ เอาไว้พบกันใหม่ EP หน้านะครับสวัสดีครับผม
Follow me.